คนเลี้ยงนั่นล่ะเราไปซื้องัวเนื้ออยู่ประจำ
ครับผมสวัสดีครับแฟนครับแฟนเพจ FC ทุกคน
บ่ได้
วันนี้กับวันที่16เดือนตุลาคมพ.ศ. 2563ครับผม วันนี้ก็เป็นมือดีเนาะครับเนาะของคนมักเสี่ยงดวง หลายๆคนนะครับมักเสี่ยงดวง คนไทยคลิปก็เคยมักคือกันครับผมแต่ว่าเดี๋ยวนี้เศร้ามักแล้วเนาะครับเสี่ยงดวง
บ่รู้ว่าผู้นี้นั่นเราผู้นี้ทุย
อันนี้ผมก็เยอะยังอยู่ตลาดคำเตยคือเก่านะครับเด้อ ตลาดคำเตยนี่ก็ตั้งอยู่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรครับผม ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรเนาะครับเนาะ รู้สึกว่างัวเขามาหลายคักอยู่หรอครับมื้อนี้ก็ได้ คุณนะครับทั้งนายห้อยทั้งนางห้อยเนาะครับเนาะ นายห้อยก็เขามาหลายนางห้อยก็เขามาปลาไปเนาะครับเนาะ บรรยากาศ การซื้อขายก็คือขึ้นเนี่ย นะครับเพ่งเล็งเห็นงัวใหญ่ๆงามๆอีกตัวหนึ่งอยู่ครับผม สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหางัวตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะเพ่งเล็งเห็นอยู่ครับเนี่ยตอนนี้ นั่นนะครับยืนสังงานอยู่เนาะครับเนาะ ก็สิเข้าไปถาม สอบถามให้แฟนเพจแฟนคลับฟังอยู่ครับผมว่าเพิ่นเปิดราคาไว้หลายปานไหนเนาะครับเนาะพอดีในห้อยเพิ่นอยู่น้ำพอดีครับผม ในห้อยเพิ่นก็ยิ้มเปื่อยๆให้อยู่ครับผมเพิ่นอมยิ้มให้หลายเทื่อเนาะครับเนาะ นี่ครับงัวสาว งัวแม่ทั้งคู่เนาะครับเนาะโอ้ตัวนี้หนาดีตัวนี้ไหม หนานกแก้วดีเนาะครับเนาะแม่นี่ เปิดไว้หลายปานไหนล่ะครับแม่นี่แม่
เปิดไว้50,000ครับ
เปิดไว้50,000เนาะครับเนาะ ราคามิตรภาพอยู่แล้วครับเด้อ ราคาพอฟังนะครับเนาะโคมแดงนี่ก็บ่อายไผครับผม ครบเครื่องเรื่องบดๆอีกแม่หนึ่งคือกันครับ สมไว้แล้วบ่เนาะครับเนี่ยแม่นี่ ผ่านเบิดสมไว้แล้วทั้งสองแล้วเนาะครับเนาะ สมหลอดบ่ครับเฮ้ยโตเนาะ สมหลอดไว้ทั้งสองแม่เนาะครับเนาะ ครับผม แล้วแม่กำลังรูปกำลังค้ำอยู่นี่ครับหลายปานไหนเนาะเปิดไว้
แม่นี่65ครับ
แม่นี่65เนาะครับเนาะ ครับผมความสูงของแต่ละแม่นี่ใหญ่สูงคักอยู่เด้อครับเนาะ เดี๋ยวผมจะเบิ้งพาเบิ้งขาแข้งเพิ่นคอเข้าเพิ่นก่อนครับผม คุณนะครับ ขาแข้งคอเข้าใบหูดำดีหนังกองอาญาดีเด้อครับเด้อ ทั้งคู่เลยเนาะครับเนาะ คุณนะครับ ความสูงกับเจ้าของเพิ่นเนาะครับเนาะเบิ้งได้เลยครับผม รีบหลีรีบเดียครับความสูง400ประมาณ150ขึ้นไปแล้วครับผมถึง155เนาะครับเนาะประมาณนี้ แต่ว่าแม่นี่สูงครับอยู่ครับผม ที่55แตะๆคุณนะครับผมแตะๆ60คุณเนาะครับเนาะแม่นั่นก็ได้ แม่นี่ก็45ขึ้นไปแตะๆ50ครับผมแม่นี่ แข้งขาเขาเพิ่นบ่ต้องห่วงครับผม ออกครบเครื่องเรื่องบดๆทั้งคู่เลยเนาะครับเนาะงัวสาวแม่นี่งัวสองแม่นี่เนาะครับเนาะ แม่นี่เพิ่นได้ลูกมาจักโตเดี๋ยวเนาะครับ
ตัวนั้นได้ลูกตัวนึงแล้วครับตัวนั้นลูกตัวนึง
ลูกตัวหนึ่งนะครับ
แม่นตัวนี้มาทันได้
ตัวนี้สาวสำน้อยเนาะครับเนาะอ๋อ หัวนมยังน้อยๆอยู่ครับแมนควมในห้อยเพิ่นว่านะครับผมหัวนมยังมันถูกดูดอยู่เนาะครับเนาะ ของแท้แน่นอนครับผมแฟนเพจแฟนครับมองหางัวตัวใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ใส่บิ๊กๆกับจังโทรหาในห้อยเพิ่นนะครับเด้อครับผม ฝากเบอร์โทรไปนะครับ
085
085
028
028
7378
7378เนาะครับเนาะ สำหรับสองแม่นี่นะครับเด้อ แฟนเพจแฟนครับมองหางัวตัวใหญ่ๆแม่ใหญ่ๆเนาะครับเนาะ ได้การเลยครับนี่ ตัวหนึ่ง สาวท้องแรกครับผมตัวหนึ่งท้องที่สองนะครับแม่นี่ ท้องตัวที่สองครับนี่แม่นี่ คุณนะครับบั้นท้ายเพิ่น เทียบกับบ้าดีอยู่เนาะครับเนาะ นี่ครับต้นโตเพิ่น หน้าโหนกดีทั้งคู่เนาะครับเนาะ สำหรับแฟนเพจแฟนคลับมองหา งัวตามสไตล์ฮั้วเฉาเย่ามักก็ แม่นี่ก็ ฮั้วเฉาเย่ามักอยู่เด้อครับเด้อ สำหรับแม่นี่เนาะครับเนาะ ได้มักดีอยู่ครับผม จังมาเบิ่งสาวทางพี่วันครับผม จักสาวซ้ำไหนสาวจังไหนจังถามในห้อยเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ ว่าสาวซ้ำไหน หลายปานใดเนาะในห้อย งวดสาวบ่ครับเนี่ย ครับผมเปิดไว้หลายปานใดก่อนครับ
43
แม่ใหญ่นี่43เนาะครับเนาะ แม่น้อยร้องลงมาหลายปานใดล่ะครับ แม่น้อยร้องลงมานี่40,000เนาะครับเนาะ มันเปิดไว้40,000 บาทครับผมสาวสำน้อย แม่นี่สมลงมาเนาะครับ
4 เดือนแล้วครับ
ได้4 เดือนเนาะครับเนาะ ซื้อหนึ่งได้สองครับผมคันซื้อสองไปได้สามเลยครับเนี่ย แม่นี่เพิ่นสมไว้ให้เนาะครับเนาะ
ครับสมแล้วสมพอพันธุ์แล้ว
ครับผม ความสูงแม่นี่ก็ประมาณ135เนาะครับเนาะแม่นี่สาวท้องแรกแม่นบ่ครับ ครับผมจังไดก็สาวท้องแรกครับแม่สาวนี่ ครับผมฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่ในห้อย
จำบ่ได้จะรู้
ในห้อยเพิ่นจำบ่ได้เนาะครับเนาะ เอาไว้โอกาสหน้าเด้อในห้อยเด้อ
ครับครับ
ครับผม ในห้อยเพิ่นจื้อเบอร์บ่ได้ครับผม ซื้อโทรศัพท์ใหม่จังซี่แหละครับผม จื้อเบอร์มันหลายตัวเนาะครับน้องก็จื้อยากแน่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้
มือนี่ ไปขายพ่อใหญ่นี่ให้เราไปเลี้ยง
ครับผม อ๋อมาเบิ่งงัวแม่ลูกเนาะครับงัวไทยๆเฮา
นั่นแม่นึงไปขายก็เจ้าแดงงามนี่
โอ้อ๋อครับผม
โอ้ยคนบ่อยากแยกไง เอาน้ำกันรวด
ในห้อยคนนี้เพิ่นมีทั้งงัวงามทั้งงัวอันเลี้ยงง่ายๆเด้อครับเด้อ งัวไทยบ้านเฮาเนาะครับเนาะงัวไทยๆบ้านเฮาเลี้ยงง่ายๆเลี้ยงง่ายซื้อขายคล่องครับ
เราจะเอารวด 20,000แม่มัน โอ้ยนี่ล่ะผู้หาก็เจ้าไง
แต่ว่าเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่เนาะครับเนาะ
ขายสิได้ไง
ก็สิให้เพิ่นต่อรองกันก่อนครับผม นี่ครับงัวแม่ลูกเนาะครับเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายกันก่อนนะครับทางพี่มาเบิ่งทางพี่ก่อนครับผม มาจากตัวในห้อยมานี่ไหม มาตัวเดียวนี่บ่ครับ
มาสามตัวครับเหลือตัวเดียว
เหลือตัวเดียวนะครับเนาะ มาสามหมันไปแล้วสองครับผมยังตัวเดียวเนาะครับเนาะแม่นี่เปิดไว้หลายปานใดก็ครับเนี่ย
39,500ครับ
39,500บ่ถึง40,000ครับผม ครับ
ขายลูกมันออกแล้วเหลือแม่มัน่
อ๋อเพิ งแยกลูกไปเนาะครับเนาะ แม่เพิ่นสมไว้อีกหรือบ่เนาะครับ
เจ้าของเพิ่นว่าทับได้เดือนแน่ล่ะเด้ครับ
อ๋อครับผม
เจ้าของเพิ่นว่า
ทับม้าเนาะครับเนาะเพิ่นทับม้าได้
ทับมาแล้ว
ครับผม
ทับมาเดือนกว่าแล้ว
เป็นงัวที่ท้องที่สองแล้วครับนี่
ขายลูกมันออก
ครับผมมันขายลูกมันออกในห้อยเพิ่นว่ามันขายแยกลูกออกไปเนาะครับเนาะ ราคากับพอฟังอยู่ครับผม
เอาไปเลี้ยงอยู่มันหู้
กับแฟนเพจแฟนครับมองหางัวอยากได้
มันน้อยเอาก็ได้
จักบาทนี่แม่
ออกสไตล์บามันก็ยังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ นั่นแหละครับ ด้านหน้าด้านหลังเพิ่น สิพาแฟนเพจแฟนคลับเบิ่ง ให้รอบตัวจักหน่อยเนาะครับเนาะ คุณนะครับแข้งขาคอเข้าเพิ่น สมบูรณ์ดีอยู่เนาะครับเนาะแข้งขาคอเข้าเพิ่นก็ได้ เป็นแม่บอกแม่พันธุ์ในยาวไก่อยู่ครับ งัวอายุบ่ทันหลายปานใดเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่ง้อกับลูกสองตัวนี่นะ
ครับผม งัวลูกสองนะครับ ครับฝากเบอร์โทรไปในห้อยเรื่องขอเรื่องท่องในการครับ
086
086
254
254
3129
3129นะครับเนาะ
ครับต่อรองก็ได้
อยู่บ้านครับผมอยู่บ้านนี่ยังมีอีกบ่เนาะในห้อยงามๆมีบ่เนาะ
บ่ครับบ่มี
ครับผม
มีแต่เป็นงัว บ่มีครับ
ครับ เดี๋ยวก็จังแฟนเพจแฟนครับสนใจก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นเนาะครับเนาะ ออกมักสไตล์บามันก็ได้การเลยครับเนี่ย ยังโทรหาในห้อยเพิ่นครับ ครับผมวนไปวนมาก็มาพ่องัวแม่ลูกอีกโคมหนึ่งเนาะครับเนาะ แม่ลูกลูกตัวผู้เฮ้แม่เนาะครับ
ลูกผู้ลูกผู้
ลูกผู้เนาะครับเนาะเปิดไว้หลายปานใดแล้วในห้อยเนี่ย
77
77,000เนาะครับเนาะลูกตัวผู้ครับผมมันเปิดไว้77,000ครับ โอ้ นี่ครับลูกคน เป็นตะเบิงอยู่ครับงัวแม่เนี่ย ครบนี่เนาะครับเนาะลูกตัวผู้ เปิดไว้77,000ครับผม
แม่กระทับอยู่แล้ว
แม่ทับไว้หรอบ่ครับ โอ้ซื้อสองได้สามที่สันครับเนี่ยนี่ แม่ลูกของแท้แน่นอนเนาะครับเนาะลูกเพิ่นกำลังดึงนมอยู่ครับผม ไม่ได้สงสัยว่าลูกเสียบบ่นอนเนาะครับเนาะ ลูกของแท้แน่นอนครับผมอ้าว อ๋อ ครับอ๋อไปแล้วครับลูกเพิ่น คนห้วยน้ำลูกบ้านเนี่ยโอ้ ครับ เพิ่นหนน้ำลูกเพิ่นครับผมคุณลูกเพิ่นมันไปเพิ่น ลูกเพิ่นไปหาเล่นสาวนะครับเนาะ ไปหาผู้สาว เพิ่น
ตีมานะส่งตีมานะมัน
โอ้
ตีมา
แม่มันก็ทับไปเลยครับ แม่มันทับแล้วครับ
ครับผมครับฝากเบอร์โทรไว้น้ำแน่ในห้อยกำลังลุ่นงัวอยู่เนาะครับเนาะ
โอ้เบอร์โทรบ่มีหรือเปล่า
เอาชื่อไม่ได้บ่เบอร์โทรเจ้าของ
เอาเบอร์เจ้าก็ได้มีบ่มาน้ำกันบ่
มันคนละบ้านครับ
บ่
เดี๋ยวเราเอาเบอร์ผมก็ได้เอา
เอา
064
064
01
01
55
55
963
963นะครับเนาะ
โทรหาผมก็ได้เดี๋ยวผมโทรติดต่อให้
ครับผม ยังโทรหาอันเพิ่นเลยก็ได้เนาะครับเนาะ เพราะว่าบ้านเพิ่นอยู่ใกล้กันเจ้าของงัวเพิ่นชื่อเบอร์โทรบ่ได้ครับผม โอ้แม่นั่นไหม ทำมาแล้วครับอ่ะมาพี่สันมา
ผม ได้ที่
ครับผม มีไหมมีอีกแม่หนึ่งเนาะครับเนาะครบเครื่องเรื่องบดๆคือกันครับแม่นี่ก็ได้ ดูนะครับ เป็นงัวครบเครื่องเรื่องบดๆอีกแม่หนึ่งคือกันนะครับเนาะ เข้ามาทางในระวังจักหน่อยครับเพิ่นสมไว้เด้อนะครับแม่นี่ ท้องได้จักเดือนแล้วเนาะครับ
3 เดือนนะครับ
ท้องได้3 เดือนแล้วเนาะครับเนาะ
แต่ว่าบ่มีใบมันสมโต
สมโตไว้เนาะครับเนาะได้3 เดือนเปิดไว้หลายปานใดก็ครับ
ที่หาครับ
เปิดไว้45เนาะครับเนาะ 45,000แฟนเพจแฟนครับมองหาอยากได้งัว
เบอ
แม่ทองแล้วเนาะครับเนาะกับแม่ตัวนี้แหละครับผม
ร์นั่นแหละเบอร์ของพ่อ
ครับผม เบอร์โทรกับเบอร์เดียวกันกับแม่บางหันนะครับแม่ลูกบางหันนะครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับเบอร์เดียวกัน
ครับมาเบิ่งแม่ลูกช้างพี่บันครับโอ้ ว่าจะถามเองกัดจักน้อยบางหันครับผมเดี๋ยวไปถามก่อนครับลืมข้าว
ค่าดอง5 ล้านในเสียวเนี่ย
มาเบิ่งสายกัดบันครับผม
ไม่เอ้ยดีนะครับไปเบิ่งงอน้ำเนี่ยครับ
สายเนื้อเนาะครับเนาะ เปิดไว้หลายบันไดเนาะในห้อยนี่หลายบันไดละในห้อยนี่ไหมกัดนี่
เดี๋ยวมาอยู่น้ำเนาะ
หลายบันไดครับ
68,000
68,000เนาะครับเนาะแม่ลูกลูกผูครับผมสายเนื้อเนาะครับเนาะเพิ่นเปิดไว้68,000ครับผม สายเนื้อก็คือสิบ่ได้ มันย้ายอย่างมากมายเนาะครับเนาะ
เออคันสนใจก็ติดตั้งติดต่อพอตั้งหัวเสืองนะ
งัวกัด ครับผมแฟนเพจ
พอตั้งหัวเสืองใส่
แฟนครับคันอยากได้งัวสาย เนื้อเนาะครับเนาะก็จังโทรหาเพิ่นนะครับเด้อ ครับผมฝากเบอร์โทรไว้ในห้อย
ห้อยเบอร์โทรข่อยชื่อว่าได้
เอาชื่อว่าได้ก็เอาไว้งวดหน้าสันเนาะครับเนาะ
แม่นี่บ่สมครับ
บ่ได้โทรหาเจ้าของยังเสียชื่อว่าได้
เอาครับ ครับผม
นี่แม่นี่ผมนี่ลูกเล่น
ครับผม มาแม่นี่ครับผมแม่ลูกลูกเล่เนาะครับเนาะเปิดไว้หลายปานไหนแล้วครับแม่ลูกลูกเล่เนี่ย
ครับ ราคาเท่าไหร่ครับขาย
เปิดไว้หลายปานไหนในห้อย แม่ลูกลูกเล่เนี่ย จะหมื่นกว่าครับ 70,000ครับผมเพิ่นเปิดไว้70,000เนาะครับแม่ลูกลูกเล่ นี่ครับแม่เพิ่น โอ้เขาใกล้บ่ได้ครับผม ลูกเพิ่นนั่นนะครับเล่ๆน้อยๆนะครับ แม่ก็ลูกเพิ่นเมื่อหยิดอยู่น้ำกันเนาะครับเบิ่งยากเนี่ย โอ้เพิ่นมาสองโคมนี่ตัวนี่ครับนี่ครับแม่เพิ่นใหญ่ดีเนาะครับเนาะ ก็เป็นงัวดาวกระจาย มันเปิดไว้70,000ครับผมแม่ลูก แม่ลูกลูกผู้ตัวนี้ก็ถามแหละเนาะครับเนาะ มาน้ำกันบ่ครับนี่เฮ็ดจังไดเนาะ ครับผม
คือติดต่อผมเลยทั้งสองผมก็ได้
ครับผม เพิ่นเปิดไว้70,000เนาะครับแม่ลูกผมนี่ถ้าแฟนเพจแฟนครับอยากได้ก็ยังทักมาโทรมานะครับเด้อเบอร์โทรเบอร์เดียวกันเนาะครับเนาะ
ครับครับ
กับแม่นี่ครับผมเบอร์โทรเบอร์เดียวกัน
ครับ ผมคุยได้ทั้งสองสามตัวเลยสามโคมเลยครับ
ครับ ครับครับก็ยังโทรมาหาเพิ่นครับผม
ลูกไม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
เออ
โอ้หนังเพิ่นแม่
เออ
เหลือกินเหลือใส่แต่หนังเพิ่นแม่ เปิดไว้หลายปานนี้แหละแนวห้อยหนังกองอาญาแนวนี่
แปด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 หมื่น
88,000เนาะครับเนาะ
80,000ซื้อ
80,000ซื่อๆเนาะครับเนาะ
เออ
บ่มีจริงบ่มีหยังเนาะครับเนาะ
บ่มีบ่มีบ่มีทกถอนบ่มี
ครับผม ทกถอนบ่มีรับประกันให้เนาะครับเนาะ
รับประกันให้
หน้าโหนกนุ่นดีครับผม
ถ้าลูกมันก็เจ้าสมบ่ดีแน่สมราคา500นะ
ครับผมแต่ว่าหนังดีครับเนื้อหนังดี
นั่นได้มันนั่นได้มัน
โอ้ตัวนั้นได้เนาะครับเนาะเพิ่งได้ลูกสองตัวเนาะครับเนาะ
เอออ้าย ลูกสองตัว
ตัวนี้น้องเพิ่นครับผม อ้ายเพิ่น หลายปานนี้แล้วครับอ้ายเพิ่นบักเทิกนี่
อ้ายมันนั่น เปิด44,000
เปิดไว้44,000เนาะครับเนาะบักเทิกนี่
เอออ้าย
นี่นะครับลูกตัวแรกเพิ่น
เออเขาเจ้าสมหลอดตัวนั้น
อ๋อตัวนี้สม
ตัวนี้สมโต
อ๋อตัวนี้สมตัวมาเนาะครับเนาะแต่ว่าย่นดีครับผม
เออ เออ เออ
เนื้อกินเนื้อไส้คนไทยชิมมักอยู่ครับแนวนี่ย่นแนวนี่
ลูกสองตัว สอง
แต่ว่าตัวนี้ก็ได้การอยู่ครับผมบักเทิกแต่อยากได้บักเทิกกับ นี่นะครับตัวนี้นะครับเด้ออยากได้ไปคุ้มฝูงเพื่อเพศพ่อพันธุ์
อยากได้ 80,000ต่อได้ต่อได้
ครับผมเมื่อว่าอยากได้แม่ลูกกันนี่เลยเนาะครับเนาะ
ต่อได้ 80,000 ต่อได้เออ
มันเป็นรูหยัง
ความสูงที่อยู่ประมาณ
ฮะ พระเจ้าสมตัว
140อยู่เนาะครับเนาะ
นั่นได้มันพระเจ้าสมหลอด
140ขึ้นไปอยู่แล้วครับผมถึงไหนเนาะหมานบ่เนาะ ครับผมนี่นะครับ140บวกขึ้นไปเยอะครับผมโอ้745ขึ้นพุ่นนะครับผม145ได้อยู่เนาะครับเนาะ
เจ้าให้70 10 ขายบ่ได้
พุ่นล่ะครับแข้งขาคอเขาเพิ่น กีบเล็บกีบเท้าเพิ่นก็สวยงามดีเนาะครับเนาะ แต่ว่าความสูงของเพิ่นก็บ่แพ้ตัวใดครับผม ได้การอยู่เนาะครับความสูงก็ได้145บวกขึ้นไปอยู่ครับผม
42
เพิ่นล่ะครับเนื้อหนังเพิ่น
พอเหลียวว่าซื้อ41ก็ยังว่า
ในห้อยฝากเบอร์โทรไปในบ้านครับ
ได้บ่ ไปได้บ่ ได้บ่
ครับผม
0652931618
ครับผม แฟนเพจแฟนคลับอยากได้ก็จังทักมาโทรมาเนาะครับแม่ลูก
ครับครับ ในห้อยทุยมันนะโพ
ครับผม ในห้อยทุยบ้านนาโพเนาะครับเนาะ
อำนาจอำนาจอำนาจ
แฟนเพจแฟนคลับอยากได้งัวแม่ลูกลูกแม่เนาะครับเนาะ
ลงเม
ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผม
สีแดง
ก็อยากได้ตัวผู้ไปน้ำก็ได้ครับผมผู้ใหญ่เนาะครับเนาะ
ครับครับ
ก็จังทักมาโทรมาหาเพิ่นครับผมโอ้แม่นั่นนะ